ดีค่ะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องภูผานำโชคนะคะมื้อนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่เจ็ดสองซึ่งพาพี่น้องแฟนคลับมาตามเอาแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ ว่าปู่สิมุ่งเน้นให้เป็นตัวใดย้ำเป็นตัวใดนะคะถ้าเขาไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการออกไปหาแนวทางตัวดีตัวเด็ดมาฝากตอนพี่น้องนะคะเนาะ ไปค่ะพี่น้องคะเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะคะ เขาไปติดตามรับชมรับฟังแนวทางน้ำปูกันค่ะ การนมัสการค่ะ
พรบ่ พรจะมาแท้ละ
กราบนมัสการค่ะปู
บอได้ค่ะ
่
เจริญพรเจริญพร
ค่ะพาแฟนคลับทางช่องมาเอาโค้งสุดท้ายค่ะปู
เน้นๆคักๆเลยเด้อปู่โค้งสุดท้าย
ล่างเต็ม
เป็นแคน
ล่างเต็มสูตรแล้วนี่นี่ลงเพิ่มเลยสองตัว
อ๋อรางเต็มสูตรแล้วนะคะเนาะ
โอ
นี่แค่นี้
้
เนี่ยเต็มสูตร
ปู่ก็ให้เพิ่มมาเต็มสูตร
คือห้าหกเจ็ดมาใส่ศูนย์กับหนึ่งแหละเอา
อืม
ใส่สูตรเท่านี้
ค่ะ
อันนี้เนี่ยนี่ตัวเก่าละล่างหนึ่งตัวเก่าสองตัว
ค่ะ
ยังย้ำเน้นตัวเก่าแต่ว่าปูเขียนสูตรเต็มให้ล่างแม่นบ่คะเพิ่มคือมาศูนย์หากับหนึ่งหา
งาน งาน งาน
ตัวที่เพิ่มนะคะเนาะ
งาน
ที่เราเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าเลขความฝันนั่นที่เกี่ยวกับหานะอ่ะ
เว้าสู่ฟัง
แต่ความฝัน
เป็นยังไงคะคือว่าเกี่ยวกับหา
ได้บ่คะ
ถ้าฝันว่าได้กราบได้ไหวนั่นมันมันจึงมีหาเลขมันเคยออกเก้าศูนย์ห้ากับหนึ่งหา
อืม
อ่าเจ็ดสองห้าไปจังซั่นนะถ้าสมัครต้องมีหา
อืม อืม บ่แม่นหาศูนย์กับหาหนึ่ง
หาหนึ่งหาหาสองหาเก้าไปจังซั่นนะไม่กัน
หาสองหาเก้าก็คือว่าติดหาแท้แน่นอน
แต่งวดนั้นฝันเห็นคุณบอลเขาก็ฝันว่าได้ไหวครูบาอาจารย์ที่ออกเก้าศูนย์ห้าออกบนงวดนั้น
โอ
อืมแม่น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 
งวดนั้น้ งวดนั้นมันก็มีหาคือว่ามีหามีต้องมีหาแต่แต่เนี่ยเรียกเขาตัวนี้เห็นว่าถ้าบ่ออกงวดนี้เนี่ยคืองวดงวดจะมาเลยลงไว้ย่านมันลืม
ค่ะ อืม ศูนย์หาหาศูนย์หากับหนึ่งหานี่
อ๋อ
แม่น
ค่ะ
อืม
<laughs> ถ้ามันถ้ามันบ่ออกงวดนี้คือ
ถ้า
มันจะออกงวดหน้า
งวดหน้าเลยเลย
ถ้างวดสองพฤษภาคมนี้บ่ออกสิออกเป็นงวดวันที่สิบหกพฤษภาทันที
แม่น แม่น แม่นคือสองตัวนี่แหละ
อ๋อเอา
ถ้าออกงวดนี้ถ้ามาลางนี่คือได้ตัวเดียวนี่บ่ต้องกลับคือหนึ่งหา
ครับ ค่ะ เอาพี่น้อง
อืม
กลับได้แต่ศูนย์ห้า
มีเพิ่ม ค่ะ
ศูนย์หาจะเป็นบน
อืมศูนย์หาจะเป็นบนทันที
แม่น
เอาพี่น้องมีเพิ่มเติมโค้งสุดท้ายก็คือศูนย์หากับหนึ่งหาบนมีเพิ่มเติมอีกบ่ค่ะ
นี่ มันมีศูนย์ตรงนี้ ศูนย์ห้า บนกับ
บ่มีแม่นบ่ค่ะ
ตัวเก่าแค่นี้แหละ
อ๋อแสดงว่า
คือสาม
เพิ่มเพิ่มแต่ล่างมาสองคู่
คือสามกับสี่นี่สามกับสี่นี่มาใส่ศูนย์กับเก้า
ค่ะ
อืมบนจับคู่สองสองสามสี่มันใส่เก้ากับศูนย์แม่นบ่ปู่
อืม แม่นนี่เก้ากับศูนย์นี่สามกับสี่นี่
ค่ะ เลขติดปู่เนาะเขาเอิ้น
นั่นเดี๋ยวเก็บเดี๋ยวตัดออกให้ได้เนี่ยตัดทิมเลย
อ๋อ
ตัดที่ไม่ยังค่ะสอง
ตัดสองทีมเอาสามกับสี่
ตัดทิมด้วยสินี่แม่น
โอ้
เรียนหน่อยลงดินี่
สามกับสี่มาจับคู่ใส่เก้ากับศูนย์
เดี๋ยวมันสิเรียนสองตัวนี่นี่
อืม
สามเก้า สี่เก้านี่บ่ต้องกลับสุดนี่แล้วก็
ค่ะ
ศูนย์สามศูนย์สี่นี่ได้สี่คู่บนได้สี่คู่แหละ
อืม
ค่ะ
ก็ถือว่าฟันดีนะคะปู่
ฝันดีอยู่ฝันดีนะ
ค่ะ
สูตรใหม่กับสูตรเก่าเนาะค่ะ แต่สูตรใหม่นี่ก็เดินดีเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง
มันก็ตัวเก่าแหละนี่มันก็ใหม่กับเก่าก็ตัวเก่าคือเก่าดิ
ตัวใหม่สูตรใหม่สูตรเก่าก็ผสมกัน
<laughs> มันก็ตัวเก่า
สูตรใหม่แต่ว่ามันก็ได้ตัวเก่าเพราะว่ามันชนกันทั้งศูนย์สามทั้งเก้าสามเนาะปู่เนาะตัด
<laughs> มันซ้นกันเก่า อืม อืม นั่นแหละ อืม
อืม
เลน
ตาเขาอะไรมาเสียคือ ความที่น่าจะเป็นมันจะเป็นนั่น สามเก้าสี่เก้านี่หลายกว่าศูนย์สาม
อ๋อ
ศูนย์สามน่ะเปอร์เซ็นต์หน่อยถ้ามาคือมาศูนย์เจ็ดหลายกว่า
ให้เน้นศูนย์เจ็ดดีกว่าบ่
ศูนย์เจ็ดงามกว่าดิสามศูนย์เจ็ดนี่
ปู่
อืม
เพราะว่า
เพิ่มขึ้นดู ปู่เขียนให้ใหม่ดูสั่น
นี่เด้
สามศูนย์เจ็ด
บ่
มันก็มันก็มีอยู่นี่นี่เด้
มันก็มีปู่ให้ตัดเอานะ
ตัดเอาไหม
อืม
คือเฮาลงแถวๆมีมีเลขสองชุดนี่แหละ
ค่ะ
คือว่าสามตัวนั่นเจ็ดศูนย์สามน่ะปู่ให้ตัดเอา ว่าปู่บอก
อืมอืมอืม
นั่นแหละแต่ที่แรกแล้ว
ตั้งแต่ แรกแล้วว่าให้ตัดเอาเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
ว่าเลขมันนั่นหลักหน่วยเฮาก็มี ห้าเจ็ดแปดเก้าแล้วนะเออมันก็เจ็ดมันก็อยู่เป็นหลักหน่วย กับเก้ากับห้า
ค่ะ
ถ้าศูนย์มากก็มี มีศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด
อ
เออก็
ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดติ
ืม
แมน นี่ศูนย์เจ็ดนะ
ค่ะปู่
เปิดเปิดเส้นมาได้เออเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์มาได้นี่เพราะว่า มันไปนี่มันมีแค่นี้
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าถ้าบ่มักที่เขาจับนะตอนนี้เนี่ยคือเด่นเด่นสี่คู่นี่แหละ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
อืมคือนี่นี่สี่เก้าสามเก้าเนี่ยครับ
ค่ะปู่ ค่ะ
ศูนย์สาม ศูนย์สี่นี่มีสี่สี่คู่แหละ
อ๋อ บนเน้นนี่คือว่าเป็นสามเก้าสี่เก้า
อ๋อ
แมน
ศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่แต่ว่าตัวเน้นสุดๆคือ
ศูนย์สี่แมนเป็นได้แค่นี้นะ
ศูนย์สามบ่คะ ตามนี่ล่ะ คือเก่า
คือเจ็ดศูนย์สามครับ นี่แหละศูนย์สามเก้าสองชุดนี่
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ขึ้นเน้นแล้วเน้นสามตัวเลย
คือเน้น เน้นแล้ว
เอาวงกลมอีกจักหน่อยแหน่ปู่ ศูนย์สามเก้านั่นน่ะ
มันก็คือเก่าตัวนี่นี่เอาเบานี่เขา
<laughs>
<laughs> อยากให้วงกลม
ก็นั่นแล้วนี่คือ มันเป็นหลักหน่วยแล้วทางมานี่ถ้าเก่ารถมานี่เก่ามันก็
เก้าก็อยู่หลักหน่วย
เป็นหลักหน่วยทันทีอือ
ค่ะ
ศูนย์นี่นะนั่นก็ขึ้นหลักสิบนี่ตามมา
ค่ะ
ถามเดินแต่ละเลขทั้งเดิน ถ้าเดินตัวนั้นมันก็สิมา มันทั้งเดินให้
ค่ะปู่
ห้าเจ็ดไปเก้าเออห้าเจ็ดไปเก้าเนี่ย ลม เก้า หลักหน่วยบนแล้วนี่เก้าแปดเจ็ดห้า
ค่ะ
เก้าแปดเจ็ดห้าแล้วมันมันเริ่มใหม่ได้ป่ะเจ็ดแปดเก้าห้าถ้าถ้าถ้าหามาเนี่ย
ค่ะ ถ้าหามา
มันเป็น คือเป็นได้ศูนย์หา
อ๋อ
อืม
อืมนี่ศูนย์หาตามเปอร์เซ็นต์บนมันหลายอยู่ ว่าเลขเลขหลักหน่วยมีมีมีสี่โตสำนี่เลขหลักหน่วยเนี่ย แต่วันที่หนึ่ง
เลขขยันมาเนาะ
แมน หนึ่งธันวาหกสี่นี่นี่แปดห้าแปด เก้า แปด เจ็ด ห้าเจ็ดแปดเก้านะ ถ้ามานี่ถ้าหาถ้ามันเดินต่อคือเป็นบักหาถ้าเก้าบ่นี้คือบักเก้าคือมาสามเก้าทันที สามเก้าสี่เก้าทันที
ค่ะ
สองตัวนี้นั่นแหละ
ค่ะปู่ อ๋อ
ถ้าแสนสามหลักแสนนี่ส่วนมากนะ สามหลักแสน มันจะเอาเลข ตัวเก่าจะเหลือเด้ตัวเก่าไม่ออก
อืม
สถิติมันนะนี่ สามอยู่หลักแสนสามเจ็ดสองป่ะเงินล้นมาออกศูนย์สามเจ็ดเห็นป่ะนี่
ค่ะ
เอา
อ๋อ
เลขตัวเดิมๆมาออก
ค่ะ
นั่นแหละ
แล้วงวดนี้
ก็เก้านี่ตัวเดิมถ้าเก้าไว้นะคือเก้านะ เก้ากับหนึ่งนะ มันก็ที่มาตัวนี้มาสามเก้าทันทีเลยสาม
อืมทันที
อื
เก้าสี่เก้า
เลย
แมน
ม
อืม
มีมีมีเปอร์เซ็นต์สูงนะตัวนี้เปอร์เซ็นต์สูง
ค่ะ
สามเก้า
สูตรใหม่นี่ก็
สี่เก้า
บ่แน่เนาะค่ะ อาจจะมา
ก็ทางงบหน่อยนี่ละ คือเรียนเรียนอะไรแล้วนี่
ค่ะ ไผงบน้อยให้เล่นส่ำนี้ก็พอเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง
แมนตัด
บ่ต้องไปคิดอิหยังมากมาย
แมน
การลงทุนมันมีความเสี่ยง
อันนี้คือสุดเต็มเมาแมน สามกับสี่ไม่ใช่ศูนย์กับเก้า
ก็คือมีเพิ่มเติมมากแค่ศูนย์หากับหนึ่งหาเนาะค่ะเนาะ
แมน
มีเพิ่มเติมแล้วพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ เป็นแนวทางนะคะ
เด้อปู่เด้อปู่
ของปูเจ็ดสองนะคะโค้งสุดท้ายนะคะเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้ามักถ้าชอบจังตามนะคะบ่มักก็ปล่อยผ่านนะคะเนาะ
ทั้ง ทั้งเดินเลข ทางเดินเลข นี่มาเจ็ด ออก
บนนะคะ ปูก็ให้เป็นเจ็ดศูนย์สามนะคะเจ็ดศูนย์สามนี่ตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
เจ็ดมาสาม ศูนย์สามมาแปดออกหนึ่งแปดมาห้า
นะคะกับศูนย์สี่ศูนย์สอง
ออกห้าแปดมาสามหมดนี่ นี่
เก้าสามเก้าเจ็ดนะคะ ตัววงเน้นสุดๆคือศูนย์สามนะคะ
ทางเดินเลข
ล่างก็ยังเป็นตัวเก่านะคะ เน้นตัวเก่าเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งนะคะ
ลางคนก็เอา สูตรนี้ใส่สูตรนี้นี่
แต่ตัวที่
สามหกสามเจ็ดเห็นปะ มามันหาแปด
ร่องคือเจ็ดศูนย์นะคะปูเพิ่มเติมมากก็คือศูนย์หากับหนึ่งหานะคะที่เพิ่มเติมมากนะคะเนาะ
ตาเปอร์เซ็นต์หน่อย มันจะประมาณนำกันมันทีแยกกันอยู่ตัวนี้วันนี้
พิจารณาเบิ่งนะคะ ค่ะพี่น้องคะหลังจากที่รับชมรับฟังแนวทางน้ำปูมาแล้วนะคะ ก็มีเพิ่มเติมแค่ศูนย์หากับหนึ่งหานะคะเนาะถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้ พิจารณาเนาะพี่น้องเป็นแนวทางนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องใส่ดุลพินิจนะคะ พิจารณาก่อนการลงทุนนะคะถ้ามักก็เอาไว้ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเนาะ ค่ะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องฉบาผ้ารวยนะคะ ภูผานำโชคนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ